ตำรวจบอกว่ายังไงความปลอดภัยของประชาชนก็ต้องมาเป็นที่หนึ่งเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กันด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี หรือลาวรอบดึกนะครับออกสามทุ่มครึ่งทุกคืนทุกคืนนะครับเราวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับอ่ะตรวจเอาไปก่อนนะครับตรวจเอาไปก่อนนะ สามกับสี่นะครับสามกับสี่นะ
วันนี้นะคะเราก็ตามตอนนี้มีปัญหาวูบบ่อยเลยนะคะแบบโครงเครงโครงเครงแล้วรู้สึกมึนหัวบ่อยนะคะรวมไปถึงมีปัญหากับความดันไม่ค่อยหลับนะคะตื่นเวลาซ้ำใครมีปัญหาเรื่องความเครียดเรื่องความวิตกกังวลนะคะรวมไปถึงมีปัญหาเรื่องของปวดตามเนื้อตัวทำให้นอนไม่ค่อยหลับวันนี้ค่ะมาดูเลยนะคะโบท็อกซ์ตัวหนึ่งเลยนะคะตัวนี้ช่วยได้ดีมาก มันไม่ใช่ยานะแต่ว่าช่วยได้จริงค่ะนี่เลยค่ะตีต้องอะโวคาโดน้ำมันอะโวคาโดมันมีสารโพลีฟีนอลไฟโตสเตอรอลลดอาการอักเสบเรื้อรังในร่างกายอย่าปล่อยให้มันอักเสบแล้วการที่ร่างกายเราปราศจากไขมันไม่ดีย่อมทำให้เราไม่ก่อให้เกิดโรคต่างๆในร่างกายเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเราเอาของดีมาให้พร้อมมาจากที่ใช้เกี่ยวกับความดันนี้คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้หกสิบสาม
ครับเจ็ดพันนะครับเจ็ดพันนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับพบกันใหม่วันนี้โชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ